อ่าครับผมสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับวันนี้ทางแอดมินนะครับผมจะมาสาธิตวิธีประกอบหนังติ๊กอ่าขออภัยครับเป็นตัวหน้าไม้นะครับผมรุ่นนี้อ่า เป็นตัวหน้าไม้ SS สอง นะครับตัวตัวนี้เป็นตัวสินค้าใหม่นะครับอ่าทางแอดมินได้ ทำการนะครับ อ่าทำคลิปวิดีโอประกอบนะครับสอนประกอบให้นะครับอุปกรณ์ก็มีตามนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวรางของมันนะครับตัวนี้เป็นท้ายนะครับตัวนี้เป็น มือจับนะครับตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็นปีกนะครับตัวนี้อุปกรณ์ไม่เยอะครับประกอบไม่ยากนะครับผมระดับแรกนะครับผม เริ่มกันตรงที่นะครับประกอบตรงชุด มือจับเลยนะครับ ตัวนี้สอดเข้าไปจะเห็นน็อตอยู่นะครับผม ถ้าตัวนี้มาสอดเข้าไม่ได้ขันน็อตตัวด้ามออกนะครับ สอดเข้าเลยนะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับช่องว่างอยู่ถ้าสอดเข้าตัวนี้ไม่ได้ขันน็อตสองตัว ฝั่งนี้อีกสองตัวนะครับสอดเข้า แล้วก็จะมีน็อต น็อตตัวเมียนะครับผม ตัวนี้สอดเข้าไปเลยนะครับขันเลยนะครับ ตัวนี้ประกอบไม่ยากนะครับ นี่จะเป็นน็อตตัวเล็กนะครับผมตัวด้านหลัง นะครับ ขันเข้าไปเลยนะครับผม สอดเข้าให้ตรงล็อกเลยนะครับแล้วก็ยึดน็อตตัวเมียนะครับผม แต่ระวังความคมหน่อยนะครับตัวนี้จะมีคมนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้พอเราเมื่อกี้ผมขันออกนะครับตัวนี้ล็อกเข้าได้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้ แค่นี้ครับผม ล็อกให้แน่นนะครับ ต่อไปนะครับเป็นท้ายนะครับสอดจะมีตะขอตัวนี้นะครับผมสอดเข้าตัวนี้เลยนะครับ สอดเข้าให้พร้อมกันนะครับตัวนี้มันถ้ามันจะเข้าเข้าไม่ได้นะครับสอดเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ นะครับสังเกตดูนะครับมันจะแคบกว่าตัวนี้ให้เอาคีมอะไรก็ได้นะครับ แบะออกนิดนึงนะครับเพื่อจะให้ตัวนี้จะหักลงได้ง่ายนะครับตัวนี้อ่ะ เพื่อจะให้ตัวนี้เข้าได้นะครับให้ขันน็อตตัวล่างก่อนนะครับผม แค่นี้ครับยึดน็อตเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวท้ายนะครับใช้ครีมนะครับแบะแบะสองข้างออกข้างละนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเข้าตัวตัวกับประกอบตัวท้ายได้นะครับ แบะออกนิดหนึ่งก็ได้น่าจะได้ละตัวนี้แค่นี้ครับได้แล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งให้เท่ากันเลยนะครับ แบะออก แค่นี้ครับผม ตัวนี้ก็ได้เป็นท้ายท้ายตัวท้ายหน้าไม้แล้วนะครับต่อไปก็เป็นปีกนะครับปีกก็ไม่ยากนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ยึดน็อตนะครับ ยึดน็อตทั้งสี่ตัวเลยนะครับปิด อ่าครับผมประกอบปีกเสร็จแล้วนะครับจะได้รูปแบบหน้าตาแบบนี้เลยนะครับต่อไปเป็นวิธีการใส่สายสลิงนะครับ วิธีการใส่สายสลิงก็ไม่ยากนะครับ กดเข้าน็อตหนึ่งข้างก่อนนะครับผมอ่าล็อกก่อนนะครับ แล้วก็สอดเข้า ตรงช่องตัวนี้นะครับช่องตัวด้านล่างนะครับอย่าเพิ่งเข้าในรางนะครับ ในรางข้างบนนะครับสอดเข้าตัวล่างก่อน สอดเข้ามานะครับผม เข้าข้างบน roller นะครับอ้อมเข้ามา ยากนะครับ ค่อยๆกดคลิปแล้วก็ทำตามนะครับตัวนี้จะ ค่อนข้างงงนิดนึงนะครับ แล้วก็เข้าตัวรางด้านบนเลยนะครับตัวรางนี้นะครับอ่าตัวนี้ช่องแรกจะเข้าช่องนี้ พออ้อม roller เสร็จเข้าตัวนี้นะครับผม เข้าช่องบนเลยนะครับตัวนี้จะใช้แรงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ อ้อมตัว roller นะครับด้านล่างนะสอดเข้ามาสลับกันนะครับสอดเข้าตัวนี้ นะครับผม แล้วก็สอดเข้ารูเดิมตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องกดนิดหนึ่งนะครับเพื่อช่วยในการดึงแรงดึงของตัว สลิงนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ดึงกดเข้ามาเลยนะครับกดใช้มือกดนะครับด้วยความระมัดระวังเพราะว่าเหล็กมันคมนะครับ แล้วก็กดเข้าน็อตอีกตัวอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับอ่า อ่าแค่นี้ครับผมเรียบร้อยละอ่าสายสลิงนะครับตัวนี้ใส่ช่องด้านบนนะครับ แค่นี้ครับผมวิธีประกอบไม่ยากตัวนี้ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจจะสั่งซื้อนะครับตัวนี้มีสินค้าพร้อมส่งนะครับผม สามารถช่องทางติดต่อเดี๋ยวทางแอดมินจะแจ้งไว้ด้านบนคลิปเลยนะครับผม ท้ายนี้นะครับผมลูกค้าที่ชื่นชอบตัวหน้าไม้นะครับฝากกดติดตามช่องนะครับผมกด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ขอจบการรีวิวการประกอบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ